ขอตั้งสัตย์ ปณิธาน ขานคำมั่น ไม่แปรผัน แม้ชีวัน จะสลาย จะมั่นคง ดำรงศาสตร์ มิเสื่อมคลาย เพียรมุ่งหมาย ฝึกฝนตน เป็นคนดี จะนับถือ พระไตรรัตน์ อย่างแน่วแน่ ไม่ปรวนแปร อย่างเที่ยงแท้ ในศักดิ์ศรี หากมีใคร ใฝ่กระทำ เพื่อย่ำยี จะหลีกหนี ไม่พลีใจ ไปศรัทธา จะคงมั่น ซื่อตรง องค์พุทธะ พุทธัสสะ หัสสะมิ ทาโสวะ ลูกขอย้ำ มุ่งขจัด ความหลับไหล ใจมืดดำ จะน้อมนำ ใฝ่ทานศีล ภาวนา มาเข้าวัด คุณธรรม เพื่อย้ำจิต น้อมชีวิต ยกจิตให้ ไกลตัณหา สิ่งใดผิด ขอปรับปรุง ด้วยศรัทธา เพิ่มคุณค่า ให้เลิศกว่า คำว่าคน จากวันนี้ มีชื่อว่า พุทธบุตร พร้อมเร่งรุด ตั้งใจ ใฝ่ฝึกฝน แม้หมู่มาร จะรุกราน ผลาญผจญ จะสู้ทน ให้ปวงชน เห็นผลดี สุดท้ายนี้ ลูกขอย้ำ ในคำมั่น จะบากบั่น หมั่นเพียรไป ไม่ถลำ แม้ศกทุกข์ เจียนตาย ไม่ทิ้งธรรม รักษานาม พุทธบุตร สุดชีพเอ่ย ขอให้พุทธบุตรของพ่อทั้งหลายจงมีความเจริญ เจริญด้วยกายวาจาใจ